จะไหนก็อย่าไปทายอยู่หันอีกกันกันคราคนร้ายของเวียดนามสบายดีสบายดีพี่น้องยี่ดีตอนท้าขาวชื่อซาดีมคือกาเดอร์มื่อนี้ยก็สิไปงานแต่งพี่น้องานแต่งหมูเนาะเขาแย่ลุ้นเดียวกันพี่น้องงานแต่งที่ใดเป็นได้แค่แขกรับสื่อนะจ๊ะในเนาะได้บัตเซื่อในทุกคนซาดีมมีเคียนรับฉันบอกเด้อร์สำหรับไพที่แบบว่าโคฟักผู้สาวลาวเด้อพี่น้องเด็นาะอยากดูว่าเขาอยากดูว่าเขาสวนหรือว่าเขามีขอบผู้อื่นแล้วหรือว่าไัว่านะทุกคน วานวานวานพอตลุ้พอลุ้พอลุ้นพอหน้าลุดอย่างงู้ว่าข้าเจ้าอันตัวโบนนี่เดี๋ยวข้าจะมีขอบคุณแล้วเด้อพี่น้องสิเบิงเด้อดถามแมนเอร็จจริงเลยถามแมนคนาเศาดาวเนาะเขาเบิงกัสเซอร์ข้าจะด้วพี่น้องถามแมนมีขอบคุณแล้วข้าจะจีเกี้ยนว่าอันนี้ท่านั่งดาวพระจันทร์พร้อมเลยขอบคุณคือมีขอบคุณแล้วพี่น้องอย่าเฉยเบิงว่าถามยังมาท่นแต่งงานมาท่นมีขอบคุณวัดค่ะ ไอ้ท่านั่งดีพอมด้วยครู่หักโอ้ยขาดครู่หักไปเด้อไปเด้อไปสิไปพี่น้องไปสิเมื่อยไปกินเสี่ยงแน่ไปเมื่อยกินเขียดกินกบพี่น้องวิธีสังเกตเด้อสำหรับที่มีแฟนแบบคุยกับผู้สาวเล่าเด้อพี่น้องเด้อใช้เบิ่งความแตกต่างอย่าคุณว่าเขาโมเมนต์เขามีขอพูดหรือบอคำว่าตัวว่าเด้อพี่น้องเดยอสี่เบิ่งบัสเซอร์อันนี้นะบัสเซอร์สำหรับคนที่มีขอพูดแล้วเนาะอันนี้ของเศราดาว กะษีเคียนบอกว่าฐานนั่งดาฟพร้อมโดยครอบครัวเด้กพี่น้องใหเนี่ยนะบันทิก้องสาดีเหมือนเด็กทุกคนกะษีเคียนว่าฐานห้าบุ่ท่านมีครอบครัวเนาะกะษีเคียนว่าฐานนั่งดีพร้อมโดยครูหักพี่น้องเออเขาเรียกว่ากำลังหาครูหักไปเยอะเด็กทุกคนนี่เบิ้งเด้อพี่น้องเด้อความความแจกต่างจะหน่อยจะไหนจะฉีกตัวได้ฐานโเบิ้งขอเบิ้งวัสดเซิร์นก็จะเด้กพี่น้องเออให้หูวัสดสดหรือว่าแต่งงานแล้วให้เบิ้งวัสดเซิร์นเด้อ ขอเบิงบ่งวัดเซิร์นแนวสิพร้อมด้วยลงถ่ายด้วยเพยียงไปเด้อพี่น้องใช่หรืซาดาดิซะเดใส่ถ่ายหัวหน้าซาดาก็ซาดีอยู่นะพี่น้องไม่มได้โมคอยเดตแตงหนาไปได้พี่น้องเออโดนเดตแตงเถือ่อเดนเถืตะกับเตะคิวไวแตะซาดีอยู่นะ,ะนะอย่ามาแตกนะซา <c oughs> ดาว่าคิวคือนมาแตงแนวบอรซาดีเวลาเขียนไปคิวซาดีมันใหญ่คือนปีงก์เลยนไปเด้อพี่น้องยินดีน้ำคูสมรดสมลดใหม่ กำลังตึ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 งเนีไปข้าสูซ้อมมาไล่ทองกับซาตาช่งสายคิดน่ใจซื้อหนีขึ้นมาเฮอแท้มานเตะน้ำหนามาาทางเลยซ้อมมาไล่ทองกับซาบุญตาวิถ <ara> ีทยหัวหยกตัวยืนด้วยกับิถียหัวตัวตัวเอกชานันล่ะว่เงนว่เถ้ยอมื้อนี้สเดอมือนี้สัเดอแม่จ สวดจังหวะมันไม่แม่อย่าเอิอนแม่มันหนีสวดจังหวะไอ่ใช่อื่นแม่แนวมือนีมือนีเจ้าพี่เอือนแม่มืนี่สดจังหวะมือนีเซาแห่ได้ลูกมือนีซาแห่เอิน้แห่ไหมเอนาแห่เอซาแห่เหนีเงินแฮวสวดได้พี่น้องสวดเมืแถวนี้นะซาซาแห่ก็เอโอ้ันไนสีอ่ พี่น้องเพือนกับไปไก่แล้วเนาะแต่ชุดชุดสดีมก็สัดแห่นาวยังเวอร์จริงๆมันมีทางลับเดี๋ยวสดาเดียพี่น้องสาวดาวก่นเดกน้ำหน้าพ่าทางได้ซ้อมหนองนางนะ ได้กกายสีหท่กันเด้ทุกคนเด็กทุกคนเนี่ยหน้าหนา้าทางเต้นนะน้าหนาผ้าทางนะเจอกำลังเต็นล้ว่งอยู่ไปไม่เห็นลน้าหนาผ้าทางหน้าหนาผ้าทางเจากกาอกำลังโ่อันอยอ ตอนนี้ซดาสาดีมสัตาซาเฮเนาะก็มาหัวนงานแล้วก็สิมาปอนบัตเซิร์นก็เป็นน้องๆก็สิมีน้องๆฮับบัตเซิร์ไม่ถึงเป็นตะเพงตะแพงป้าเพนนี่ก็สิในการยินเรามากไหมเดี๋ยวประมาณนี้เขาก็เอาขำเอาคูนหายนะพี่น้องถ้าพายโบกินกัเออยินใส่เท้วแท้านั่นแหละเป็นการขำคูนในการสั่งขอบขั่อะม่ได้ทุกคนเด้อมางานมูพี่น้องสมัยของเฮียนั่นเดียวกันนะทุกคนเพิ่นอ่ะพวกกบเมียเพิ่นเนาะพี่น้องเจ้าบ้าก็จะาเจ้าสาวนะครัเป็น ตำรวจมาซองนะทุกคนดันนีพี่เวดดิิงนอ,นอไป่ายทายกับนี่แหละกับสุ่มดอกไม้สุม่มทายหง

กินนะแม่ว่าอาหารช่วงนี้จะกินกับปุ้นเน้ตอนนี้ทุกคนเจ้าเจ้าเอ้สพชิ้นีงดิออ้ข้าจกบาวปุ้นเนี่ยทุกนหลาสีน่ะหลาสีหลาสีครับเป็นท่านลยกินข้าวเส้าพี่นนอะท่าเหกิอขาวเส้าได้เย เดียวพิ่งมีพต่ผู้ชายเาแห่เจ้าแห่มันจะกินเขาปุ่นพนะกอดด้วยห้าม้านาแก่โออะเสียเออออกมาโอ้ยตัวใครหล่ะแตนมาหอดกับสิพากัดกินเขาพี่น้องนี่ฮะนั่งเป็นโต๊ะไปมีหลไรก็มีนี่อยู่น่กินมีลาบซีนมีขวดซีนมีเขาปุ่นนะทุกคนตัวนี้ส่้นมากกับประมาณสิบเอ็ดมุงกลัวๆพอดีพี่น้อง ขจาเียนในเซินว่าเออแขกบาเซียนก็นมาประมาณน,นีแ้แหทุกคนขเขจากับาบชีสูควนยังเหียบหอยแลวเนาะกํลาลังฟอดแล้ววงอยู่มาได้ทุกคนยินขอร่วมกันเ้อทางนั้นขจากําลังฟอรดอยู่ทุกคนเออบรรยากาศเนาะมาขมาคูณมามวนมาเสือ่งกเพ่ินนกนานกินหวานเวนกานนกนนากนวกนา เปิดได้ไม่กีเปิดเนาน้อจัเายาวฮกินข้าวปุ้นข้าวปุ้นข้าวปุ้นปุาสาเฮียเปิดหลังมาธรรมดาด้มาเสิร์ฟเมืนเด้สามีไปบ่ ความจัญเลยเล่อไเนี้ี่ตปนตัวนี่มั่นนะชนิานงและจาร่กางเงกำลังกำลังี่างนี้เจ้นหินเลยได้ดีกนฮะได้กับกินน้ำก่อนน้ำแ้อ้าหินเองได้ไม่พันหยินละหินเองน จะเลยาหายเด้อจำได้่าว่าเดินซีนยาหาเด้อการถตดกเลยอู้ก็จมีกับปีให้นั่นเหมือนเดมาอยู่บบนบเาเออเป็นคนยากอเเอ้ยเอาหแ โอ้โบริษัทดังเอ่นี๊ยสายอบาทเลยเออท่านเล่นจีเลยเออท่านชื่อลนเออเียชื่อีต้องูาแล้วบาบ้าหมบ้ามเออเอนี่หมท่านเล่นเนียสิงีนบาเลยเออก็จะคนตา ในยูเน่ากินกับมีรลายพี่น้องมีเบียร์มีน้ำสปายเนาะพี่น้องสปายนี่สตรีมกินน้ำรสไปน์เจ้าแห่งราสตาจึนกำลังส่วนเกียร์เนาะมีงัวปิ้นแลยเสียแล้วปะเอ้าแห่งเจ้าแห่งกินอยู่ได้พี่น้องโอ้กินงัวปิ้นมาเลยมาธรรมดามาธรรมดามาธรรมดาเลยบรรยากาศกับมาณนี้ทุกคนเสียอยู่บ้งกินอะไรเฮเด้อเฮ้เด้อินเช่นเนาะี๋ยวด้กัน งานแรกี่ขีีน้องาแสิได้เมื่อก่อ่าเ่วาั้วไมเป็นตำรวจมื่อไ่น้องเพื่อไหไปถายหูลอกหูไดพี่น้อ,เอ,อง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 เอลยนะคก่าอวดนะเนี่ยยนกันเป็นเย่อเน,นี่เนแมมงาดากันยัก่ไปงานดองนะพี่น้องงานได้ก็ขา,ขาดไม่ได้่ด้ั่นก็นคือ ตำหมักฮงพี่น้องตำฮงสมกอกเสียบเนาะทุกคนมางานนี่กะอันก็จะตำบักฮงมาเนาะทุกคนเนาะเวลาเสียบเนาะกินก็ขอบปุวนเนาะชีเพียรๆในจังหน่อยตำสมกอกงานนี่กะเสียบทุกคนซาตาเป็นก็กินไปอันนี้ซาดีมกับซาดากำลังกินอยู่ทุกคนเองก็เป็นงานเละของปีเนาะพี่น้องมาขามาคูณยินดีนำมูนำคูแต่ว่าค่าดองสาดิมกันยังบุหงุสัมพี่น้องว่าเทอดายเนาะว่าสาดิมมาอัน บารเสิร์นะมาตอนชีวิตมึงแล้วก็เจ้าเขาพิธีก็เจาา้าอ่านอีหยังเหี้มอยเลยเนาะพี่น้องเนาะกะมางานแลกพี่น้องงานได้ก็เป็นได้แต่แขกรับเสิร์เดียนเอ้ย บรรยากาศภายในงานนะพี่น้องถ้าคนในหมู่บ้านกะเจากกะชิามาซอยทรงสาวๆนะทาแขกประเสริฐก็มาช่วงนี้เลยพี่น้องหลังเขาพักวันแหละสิบเอ็ดมูประมาณนี้ทางนั้นน้องๆเนาะรับบัตรเซิร์นในงานแต่งมีแต่คนเป็นตาแพงพแพงพี่น้องปะเดีงง๋ยวไปหาแยงลูกสาวข้าจนันเนาะลูกสาวลูกชายข้าเจ้าในพี่น้องพอดีสตรีมกะมาเส้าคิมมาพอดีพี่น้องคนมานำรังสตรีมเนาะก็เลยส่วนเพิ่นมาถ่ายรูปพี่น้องเอื้อยกับน้องแต่ว่าน้องมันสีใหญ่กว่าอลไรพี่น้องกัย หลายคนกับ th, อวอู์หนาวาสดียมกับซาครีมเป็นพี่น้องกันริบนาตาคือบอ่คือกันนะพี่น้องกับเป็นพี่น้องคานตามคานตามกันมาพี่น้องออเดียวเมเดียแต่ว่าซาครีมกับซาดียมห่างกันประมาณแปดเก่าปีนะทุกคนนะพี่น้องเนะีย <laughs> ่ยใจโหบซาครีมกับซาเดีมพี่น้องระแพงพี่น้องเอ้ยอออยิ้วเขาแหละช่วยม ตอนนี้เด้ตอนนี้ห้าแถาแล้ววะมาเสิร์ฟในส้วนไม่ต่ผูเป็นตะแพงตะแพงอ่ะส่วนตะแพงนะพี่น้องนส่คนกำงเด้มามน่นอไอาก่ใครหูใครหูเล่นมากกว่แตงนะนะ เฮ้ยเฮ้ยดาวกับรุ่นเดียวกันได้พี่น้องรุ่นเดียวกันวะพี่น้องเจ้าบบาวอันเจ้าบบาก็จ้าสาทุกคน่ใ่วกหเจ้าบ่าพี่น้องโอ้บ่าวกหนเจ้าเาน่งสอบสามบ้้น

ก็กำลัมาล้านสาวอยแ่บแม่ยินทาบอยเกมาได้รัหยญเิกาบรรยากาศกำลังฮออไนเดอางานแต่งที่ใดเป็นได้แค่เขกรับเสิญพี่นองเออรมานิกามางานแต่งมวยทุกคนมาแสดงความดีนำพูซำสมใหม่ส่วนหนึ่งเที่วบันสาดีมกับซีมีงานดองได้พี่น้องเดือนซองเดือนซีลาเนาะกัดองกับไล่ไล่ทุกคนเอ้ยเนาะ กะมากับชุนชดาสเสเฮนนี่ยกับพระกันไทยโหว,วังหันชุนชาตากับสเสเฮนวัาทัานไทยหไโหูไรพี่น้องโอ้ชัยโหูไรดีวะเรามาแสดงความยินดีนับครูสมรนใหม่กับข้อหายเป็นพวกเกลียวเมียทิพย์วกยิ้มเมียแซนนอพวกหังพวกมีนอ,นอหักกันตลอดไปเดอ้อ